ถือเป็นปมร้อนที่สังคมตั้งตารอค่ะ หลังจากที่ใบเตยสุธีวันกุญชร และก็ดีเจแมนพัฒนพล ได้ย่องเข้าพบพนักงานสอบสวนกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา สาม ข้อหาฐานร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกงในคดีลงทุนหุ้น forex ทรี ดี ซึ่งทั้งคู่นะคะก็ย่องเข้าพบก่อนวันนัดหนึ่งวันค่ะ หลังจากที่ทั้งคู่นะคะได้ชี้แจงกับพนักงานเสร็จสิ้นแล้ว ใบเตยแล้วก็ดีเจแมนค่ะก็ได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนนะคะพร้อมทนายความ โดยทั้งคู่ค่ะได้รับทราบข้อกล่าวหา แล้วก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ แล้วก็ประสงค์ขอให้ข้อเท็จจริงในการแก้ข้อกล่าวหา และส่งเอกสารประกอบคำให้การต่อพนักงานสอบสวนคดีพิเศษเพิ่มเติมภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าทางทนายนะคะที่เป็นตัวแทนทนายเจมส์ค่ะได้ออกมายืนยันว่าลูกความของผมเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ แต่ขอโอกาสทางสังคมเท่านั้นเองที่จะให้ลูกความของผมได้ชี้แจงความจริง และข้อเท็จจริงของสำนวนครับ
ตั้งแต่วันนี้เราก็ขอบคุณ ดี เอส ไอ ด้วยนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยมาชี้แจงข้อกล่าวหา เราก็เลือกมาในวันนี้เพราะว่าหลัก
มารับทราบมารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
รับทราบ อ่า อ่าแล้วก็ขอบคุณ ดี เอส ไอ ที่ให้เรามาชี้แจง แล้วก็เราก็เรียบเรียงหลักฐานได้พอสมควรแล้วนะครับอ่านี่พี่จะพูดได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรไหมฮะ
หลักฐานสำคัญที่เรานำเข้ามาชี้แจงเพื่อจะโต้แย้งข้อกล่าวหาในวันนี้ค่ะพอจะบอกได้ไหมคะว่าเน้นไปที่อะไรมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวให้ทนายเป็นคนพูด
เอ่อเรื่องประเด็นนี้นะครับ วันนี้มาแค่ทราบข้อกล่าวหาว่าสิ่งที่พนักงานสอบสวนเขาสงสัยอะไรนะครับ ต้องเราขอโอกาสนิดนึงนะครับ เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่มาตอบคำถามนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลครับทุกสิ่งอย่างเป็นไปตามกฎหมายทุกอย่างครับ
ข้อสงสัยหลักๆที่ ดี เอส ไอ ให้กับเราไปวันนี้ที่เราจะเอามาให้เขาก่อนวันที่สามสิบส่วนใหญ่เป็นเรื่องเส้นทางการเงินหรือว่าเป็นมูลทรัพย์ที่เราลงทุนไปอะคะ
ผม ผมตอบไม่ได้ครับในชั้นนี้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนนะครับ มันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายและและข้อเท็จจริง ขออนุญาตจริงๆครับเป็นเรื่องในสำนวนจริงๆครับ
เส้นทางการเงิน
แต่ทางเรายังยืนยันใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปชักชวนหรือว่ามีคนอยู่ใต้ downline เราหรือว่าเป็น upline อะไรอันนี้ยังยืนยันที่จะมีหลักฐานมาชี้แจงถูกต้องไหมคะ
เอ่อ
คือเรื่องนี้นะครับ ผมยืนยันว่าลูกความของผมเป็นคนผู้บริสุทธิ์ครับ
ตกลงแล้วมีการ
แต่แต่ขอโอกาสทางสังคมท่านเองครับว่าที่จะให้ลูกความผมได้ชี้แจงข้อเท็จจริง และนำข้อเท็จจริงสู่สำนวนครับ
ตกลงแล้วมีการรับโอนเงินมาจากนายอภิรักษ์หรือว่าคนที่เป็นผู้บริหารของ Forex ทรี ดี ไหมฮะ รับมาจากโดยตรงมีไหมฮะ
ผมบอกแล้ว คือไอ้ข้อเท็จจริงนี้ผมขออนุญาตจริงๆครับ ต้องขอมันอยู่ในสำนวนแล้วครับได้ยังไงมันเป็นเรื่องของทางสำนวน
คือเดี๋ยวพี่พูดได้นิดนึงตั้งแต่ครั้งที่แล้วถึงครั้งนี้มันมันมันเซนซิทีฟมากเพราะตอนแรกอะเราเข้าใจอย่างนั้นแต่บางทีเนี่ยมันยังมีอะไรที่ละเอียดอ่อนกว่านั้นซึ่งซึ่งเราอ่ะก็ก็เพิ่งรู้หลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็ได้เข้ามาพูดคุยมากขึ้นกว่าเดิมเราก็รู้สึกว่าอ่ะเราก็สบายใจระดับหนึ่งแต่ถามว่าตอนเนี้ย มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆเพราะว่าบางอย่างที่เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่หรืออะไรเงี้ยมันมันมันมีมันมีสิ่งที่แบบเราเราก็ต้อง
เดี๋ยวจะเสียรูปคดี
ต้องมาดูอีกทีนึงอืม
ต้องต้อง
อันเนี้ยพี่พูดได้แค่นี้จริงๆถ้าแบบเห็นใจพี่นะถ้าเห็นใจพี่นะ
ที่ต้องต้อง ต้องขออนุญาตนักข่าวทุกๆคนด้วยนะครับพอดีว่ามันเป็นมันเป็นข้อเท็จจริงที่อยู่ในสำนวน
ขออนุญาตอีกคำถามหนึ่งค่ะ
นะครับ
อ่ะ
มันมีข้อสงสัยเรื่องเงินซุปเปอร์คาร์ของคุณแมนนะคะว่าได้มาทดแทนกับการชดเชยเงินลงทุนอันนี้อยากให้ชี้แจงข้อเท็จจริงว่าจริงไหม
อ่า อันนี้ อันนี้ไม่มี
เอ้ เรื่องเรื่องเรื่องนี้ขออนุญาตเป็นเป็นในในสำนวนดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวท่านจะรู้เองว่ามันคืออะไรนะขอใจเย็นนิดนะครับทางลูกความผมได้ชี้แจงข้อจริงขออนุญาตจริงๆครับขอโทษครับหนักใจไหมครับ
อ่ะโอเคขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
จากนั้นไม่นานนะคะทางด้านเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก forex 3D ค่ะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทันทีนะคะโดยโพสต์ภาพของใบเตยและก็ดีเจแมนย่องเข้าพบ ดี เอส ไอ นะคะให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมแคปชั่นที่ว่าทนายเจมส์เดินเกมได้ดีครับถ้าพาดีเจแมนกับใบเตยไปพรุ่งนี้น่าจะเจอกับกองทัพนักข่าวซักหนักจนใบเตยอาจจะเป็นลมตอนนี้รถทัวร์ไปรออยู่หน้าช่องสามดีเจแมนเลยรีบเข้าให้การแล้วหลบไปเก็บของเงียบๆรอไปเที่ยวครั้งใหญ่แอดคาดน่าจะช่วงพฤศจิกายนอัปเดตดีเจแมนกับใบเตยกลับบ้านชิวๆไม่ต้องประกันตัวครับรอบพิงกี้ก็กลับบ้านชิวๆแบบนี้ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าที่ศาลรับฟ้องว่าดีเจแมนกับใบเตยจะอยู่ถึงวันนั้นไหมส่วนพรุ่งนี้ที่โหนกระแสพี่หนุ่มจะเชิญคุณกระทิงกับคุณบอลมาได้ละถ้ากระทิงกับบอลไม่รู้จะตอบยังไงในโหนกระแส ไอ บี มาที่เพจได้ผมพอมีทางให้ทุกคำถามยกเว้นประเด็นเดียวที่คิดทั้งวันก็ตันไปหมดคือสรรพากรอีกประเด็นหนึ่งที่หนุ่มบอกว่าเชิญ ดี เอส ไอ มาค่อนข้างยากงานยุ่งจริงผม confirm แต่ผมว่าเชิญสรรพากรมาให้ความรู้แทนก็ดีนะ นอกจากนี้นะคะทางเพจดังเนี่ยยังได้โพสต์ภาพที่ดีเจแมนแล้วก็ใบเตยค่ะตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมแคปชั่นที่ว่าวันนี้ดีเจแมนเปิดโต๊ะแถลงชี้แจงใหญ่เลยนะครับเนื้อความที่แถลงมีดังนี้ทุกอย่างอยู่ในสำนวนผมพูดไม่ได้เอาตรงๆนะถ้าผมเป็นสื่อไปสัมภาษณ์วันนั้นคงถามคำถามเดียวเลยว่าทนายเจมส์โดนรถมอไซค์ชนเลยถอนตัวจากคดีใช่ไหมครับ ยังไงเราต้องมารอดูค่ะว่าทางทนายเจมส์นะคะจะออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ยังไงหลังโดนเพจดังนะคะฟาดไม่ไว้หน้าขนาดนี้ต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ